เบรกที่แล้วนะครับเรื่องของนักบุญแห่งการกอด เธอผู้นี้นะครับมีชื่อยาวนิดนึงนะครับชื่อว่า
ค่ะ
Mata Amritanandamayi Devi นะครับที่ต้องบอกว่าตอนนี้เธอเป็นนักบุญที่พิเศษ เพราะว่าเธอไม่เทศนะฮะแต่ว่าใช้การกอดแทน
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็เธอนั้นเนี่ยก็ใช้วิธีการนี้ในการที่จะเหมือนสร้างความหวังนะคะ
ครับ
หรือว่ากอดเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยผ่อนคลายจากความทุกข์นะคะ
อืม
ความสิ้นหวังมากยิ่งขึ้น แล้วก็เธอใช้วิธีนี้มาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว แล้วก็เริ่มกอดนะคะมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ แล้วนะคะ
ครับ
เธอบอกว่าแม้ว่าจะเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนนะคะ แต่ว่าใช้การกอดเพื่อมอบความอบอุ่นมาตั้งแต่อายุ สิบสี่ ในสมัยในอดีตเนี่ย ในสังคมอินเดียถือว่าเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมทักเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ในการที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งจะใช้วิธีการนี้ในการที่จะแตะต้องตัวผู้ชายนะคะ แล้วก็เธอเนี่ยมักจะโดนพ่อแม่เธอห้ามไว้ แต่เธอก็ทำต่อไปโดยเธอบอกว่าผู้ชายหรือว่าผู้หญิงนั้นไม่เห็นจะมีความแตกต่างอันใดนะคะ เธอบอกว่านี่เป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเธอติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ เช่นเดียวกับคุณหมอที่รักษาคนไข้ แต่ว่าหน้าที่ของเธอก็คือการปลอบประโลมผู้ที่กำลังมีความทุกข์นะคะ ด้วยการกอดนั่นเองค่ะ
ครับและชาวอินเดียนะครับก็จะเรียกเธอว่าอัมมาที่แปลว่าแม่นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าการกอดนี่นะเป็นเรื่องที่ง่ายๆนะครับไม่ต้องทำอะไรแค่กอดแต่ว่าจริงๆแล้วเธอทำงานหนักมากนะครับทำงานวันละ สิบแปด ชั่วโมงต่อวันนะครับกอดคนวันหนึ่งนะครับหนึ่งหมื่นห้าพัน
อืม
คนและตลอดที่ผ่านมานะครับก็ได้กอดคนไปแล้วมากกว่า ยี่สิบ ล้านคนทั่วโลกแน่นอนว่าใครที่อยากจะได้ความอบอุ่นก็จะไปหาเธอ
ค่ะ ใช่ค่ะ ในสหรัฐเองนะคะ ก็มีคนที่เลื่อมใสเธอเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นในนิวยอร์กก็เดินทางไปเหมือนกัน แล้วก็มีคนเนี่ย
ครับ
ต้องต่อคิวเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะคะ
อืม
เพื่อที่จะเข้าไปพบแล้วก็เพื่อที่จะได้กอดเธอค่ะ
อืมครับเห็นแบบนี้แล้วอยากกลับไปกอดแม่เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ก็คือเดี๋ยวนี้จะมีเยอะนะคะสำหรับคนที่ไปยืนถือป้าย
อืม
free hug นะคะ คือการให้กอดแบบฟรีๆ แต่ว่าจริงๆแล้วเมื่อการกอดมีพลังมหาศาลแบบนี้นะคะ
ครับ
อาจจะไม่ต้องรอเข้าคิวเพื่อที่จะพบ
อืม
คุณแม่อัมมาก็ได้คือกอดคนข้างๆที่อยู่ในบ้านของเราก็ได้ค่ะ
ครับ ครับมา